โรงเรียนบ้านโนนสว่างหนึ่ง ตั้งอยู่หมู่ ห้า ตำบลคำชะอี อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด สี่สิบเจ็ด คน โรงเรียนบ้านโนนสว่างหนึ่ง มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เจ็ด คน บริหารงานโดยนางพันธิตาสุวรรณพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนสว่างหนึ่ง นางพิทยาวังคหาสตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ รับผิดชอบกลุ่มบริหารวิชาการ และทำการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก นางวลิดาบุรัตน์ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ รับผิดชอบกลุ่มบริหารงานงบประมาณ และทำการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ นางสาวกวินนาลีนาราช ตำแหน่งครูชำนาญการ รับผิดชอบกลุ่มบริหารงานทั่วไป และทำการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง นางกมลทิพย์แผ่นทอง ตำแหน่งครู รับผิดชอบกลุ่มบริหารงานบุคคล และทำการสอนในระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นอนุบาล สาม นางสาวสุคนทิพย์วังคหาสตำแหน่งธุรการโรงเรียน นายสมานผิวขำ ตำแหน่งนักการภารโรง วิสัยทัศน์การศึกษามุ่งพัฒนาคุณภาพและมาตรฐาน ตามหลักธรรมาภิบาล และปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คำขวัญประจำโรงเรียน โรงเรียนน่าอยู่ เชิดชูคุณธรรม นำประชาธิปไตย ก้าวไกลวิชาการ ประสานชุมชน สีประจำโรงเรียนน้ำเงิน เหลือง โรงเรียนบ้านโนนสว่างหนึ่ง มีวิธีการบริหารจัดการโดยส่งเสริมผู้เรียนให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษาเป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนดดังนี้ หนึ่ง รักชาติศาสตร์กษัตริย์ สอง ซื่อสัตย์สุจริต สาม มีวินัย สี่ ใฝ่เรียนรู้ ห้า อยู่อย่างพอเพียง หก มุ่งมั่นในการทำงาน เจ็ด รักความเป็นไทย แปด มีจิตสาธารณะ โรงเรียนบ้านโนนสว่างหนึ่ง ใช้วิธีบริหารจัดการสถานศึกษา โดยใช้โมเดลการจัดการศึกษา เอ็น โอ เอ็น เอส คือสร้างพื้นฐาน อ่านออก เขียนได้ คิดวิเคราะห์เป็น N เท่ากับ Nurture Basic Literacy ส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้อย่างเป็นระบบประเมินระดับการอ่านเขียนรายบุคคล ใช้แบบฝึกทักษะพื้นฐาน และนวัตกรรมการเรียนรู้ เช่น เกมอ่านคำ การอ่านจับใจความ กิจกรรม อ่านวันละนิด คิดวันละหน่อย ทุกเช้าห้องเรียนส่งเสริมการอ่าน มีมุมหนังสือ และการหมุนเวียนหนังสือ O เท่ากับ One Goal One Team มีเป้าหมายเดียวกัน ทั้งโรงเรียนเป้าหมายหลักของทุกคน เด็กทุกคนต้องอ่านออกเขียนได้ สร้างระบบการทำงานแบบมีส่วนร่วมครู ผู้บริหาร ผู้ปกครอง นักเรียน จัดประชุม พี แอล ซี ทุกเดือน ทุกวิชาเชื่อมโยงกลับไปที่การพัฒนาทักษะการคิดและการสื่อสาร N เท่ากับ Near to Child Approach สอนตามศักยภาพของเด็กดูแลรายบุคคล มีระบบการสอนแบบรายกลุ่มย่อย กลุ่มอ่านออก อ่านไม่คล่อง อ่านไม่ได้ ครูมีแฟ้มสะสมพัฒนาการของเด็กรายคน ประสานกับผู้ปกครองช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ที่บ้าน เท่ากับ Skill Based Thinking พัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์อย่างเป็นระบบใช้บทเรียนที่เน้น ถามให้คิด ตอบให้วิเคราะห์ ฝึกจับใจความ เรียงลำดับเหตุการณ์ วิเคราะห์ข้อมูล ใช้การตั้งคำถามปลายเปิด เช่น ทำไม ถ้าเปลี่ยนจะเกิดอะไรขึ้น ปรับการประเมินผลให้พัฒนาทักษะการคิดมากกว่าท่องจำ ผลจากการนำไปใช้ ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน Reading Test อา ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง คะแนนเฉลี่ยของโรงเรียนสูงกว่าระดับประเทศ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลการทดสอบคุณภาพผู้เรียน National Test เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม คะแนนเฉลี่ยของโรงเรียนสูงกว่าระดับประเทศ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลการทดสอบ โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก วิชาภาษาไทย คะแนนเฉลี่ยของโรงเรียนสูงกว่าระดับประเทศ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด